วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมตันตาดวันนี้เราจะมาเล่นเกม Project Playtime นะเออทุกคนเลยแต่เออมาพูดเปิดคลิปไปก่อนเพราะผมลืมกดเปิดใหม่นะก็นี่มันจะเป็นอันนี้แทนนะทุกคนอันนี้ก็เออมาบอกไว้ก่อนว่า Project Playtime ว่าวันนี้เราจะมาถ่าย Project Playtime เออก็เออผมก็โหลดเสร็จแล้วเออทำคงทำคลิปเสร็จแล้วนี่อันนี้เออโอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวต่อเลยเออจากฝึกซ้อมเสร็จนะทุกคนโอเคถ้าอยากรับชมรับฟังก็ไปเล่นนะ Project Playtime ไปกันเลยโอเคทุกคนคือเกิดจากการไม่คาดฝันก็คือผมลืมกดอัดแม่งอยากผมอยากกระทืบเลยคือแบบคือผมลืมกดอัดอะที่ฝึกสอนในอันนั้นมันคือการฝึกสอนนะก็จะเป็นเอ่อฝึกสอนคือพอเริ่มเกมมามันจะเป็น cutscene ตอนที่ trailer นี่มันปล่อยมา Among Us แต่เออไม่ trailer เกมนะเป็น trailer ที่แบบภารกิจอะไรกันเหมือนในเกมอ่ะเออและเราก็ต้องแบบทำภารกงภารกิจอะไรอย่างเงี้ยเออมีอยู่สามภารกิจตู้หนึ่งมีสามอันก็ต้องช่วยๆกันทำแล้วก็ฮักกี้นะที่เราต้องหลบในตู้ถ้าเราหลบไม่ทันหรือโดนจับเนี่ยเราก็จะถูกฮักกี้วางเขาลงไปในท่อแล้วเราต้องไปแก้เออไอ้ฮักกี้ตัวเล็กต่างๆแล้วก็ค่อยรอเพื่อนคนอื่นมาช่วยนั่นเองเออและเราก็ต้องสาคือวิธีช่วยเราก็ต้องดึงเพื่อนเราขึ้นมาจากท่อนะเออแล้วก็เราเป็นฮักกี้ใช่ไหมตอนฝึกสอนเออแล้วก็คือฮักกี้สามารถกระโดดพุ่งไปได้แบบกดชิปอะแล้วมันก็พุ่งไปเลยแล้วก็สามารถคว้าไม่ใช่ดิเออสามารถหาฮักกี้ตัวเล็กได้เออนั่นแหละแล้วก็เนี่ยตัวนี้ตัวนี้พลังพิเศษของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นอันนี้ผมจะไม่ได้เล่นนะก็คือคว้าแล้วก็หยิบแล้วก็มาหาตัวเราแบบมันตัวยาวแล้วก็กระโดดได้น่าจะน่าจะชาร์จแล้วก็พุ่งไปได้นะเออดูจากทรงฮักกี้เล่นไปแล้วอันนี้น่าจะปีนได้นะแล้วก็ปล่อยใยสโลอะไรอย่างเงี้ยฮักกี้เอ้ยฮักกี้มีอีกอย่างแต่ไม่รู้ทุกตัวมีหรือเปล่าก็คือทำลายทำลายเออแสงอะไรเงี้ยอันนี้อะไรวะแบบแปลดิ Y S Hood Game มีหลายอย่างเลยฮะเล่นเร็วรายการเซิร์ฟเวอร์อะไรการเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าดูสิโหมีอะไรแบบเลยเอาอันไหนดีอะนี่นะกันเข้าทันไหมแต่ดูจากทรงน่าจะไม่ทัน อืมไม่ทันนะอันนี้นะกันโอเค เล่นสักตาให้ทุกคนเห็นนะกัน เข้าไปได้ เฮ้ย เกลียด
Five minutes later.
เอ้ยเริ่มมาก็มีปัญหาที่ไหนบอกว่ามึงแก้อะไรแล้วโอ้โห หยุดโอเคเดี๋ยวเข้าใหม่ เอ้ย จะเล่นกับคนอื่นเลยก็ไม่ได้นะเออผมเล่นเป็นแล้วทำไม ทำไมโอเคครับรอสักพักนะเออรอสักแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคมา no hello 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 เอ่อ ดัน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 เฮ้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  เนี่ยมันก็จะเลื่อนไงเออ skip ไปไม่ให้กูเริ่มเล่นใหม่นะไม่เอานะ เริ่มเล่นใหม่กูทุบมันจริงนะกูทุบเกมนะนี่ มาวันที่สิบสองเดือนสิบสองปีสองสอง โอเค เออเนี่ยอยากเล่นง่ะ แต่มันเล่นไม่ได้ หรือเราต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ปะ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า เออเราไปเล่นไม่ได้กูเล่นอะไรไม่ได้สักเกมเลย มันเล่นอะไรไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหกูนั่งรอชาติหนึ่งเพื่อคุยกูมาเล่นฝึกสอนเนี่ยนะ แค่เนี้ย เหลือเชื่อจริง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ยพี่บีมันก็ยังเล่นได้เลยนะแต่ทำไมกูเล่นไม่ได้ แล้วทำไมเสียงเพลงอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย เออ โอ้ยโอ้ย ผมอยากรู้ว่าเวลามีคนอื่นเข้ามาเนี่ย อยากรู้ว่าเวลามีคนอื่นเข้ามาเนี่ยเราต้องกดรับหรือเปล่า ไม่ต้องกด รีดี้ก็คือกด K อ่ะ โอเค ขอประมาณห้าคน ห้าคนละเออเร็วนะ ห้าคนแล้ว ตอนนี้คนเขาก็ไม่มีชุดกัน ครับก็ต้องเข้าใจด้วยว่าทำไมไม่มีชุด หกคนเจ็ดคน ไปรีสตาร์ท โอ้โอ้โอ้ อาจจะกระตุกบ้างนะทุกคนแล้วทำไมคนหนึ่งเขาไปรับนู้นกันนะปะนะ ไป เราไม่ได้เป็นปี เพื่อนตกแบบ กู มามีลองเล็ก สีเหลืองสีแดงวะ เหลืองโอเคถูกต้อง เออเออเออ เอออย่าทำอะไรผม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  เออเออเออนั่นเนี่ยนั่นเอออ่ะ อ่า นี่กูต้องไปตกนรกเพื่อนมาช่วยด้วยนะ เอ้ยกูดูท่อตะไกลเลย อ่าแล้วกูต้องมานั่งทุกข์ทรมานโอ้โหนั่นไง คิดว่าถ้าทำไม่สำเร็จก็ ชะตากรรมคงเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ คิดถึงวันวานกับเก่า ที่เป็นอะไรที่โคตร โคตรแบบ เออ ไปแล้วมึง เพื่อนสู้ๆ มันจะค่อยๆมารัวป่ะเนี่ย ที่รู้ตอนนี้ก็คือเกมกระตุกแต่ไม่กระตุกก็โอเคโอ้ รอดแล้ว รอมีอ่ะอ่ะอ่ะอะไรของมึงเนี่ยอ่ะอ้อยอ้อยอ้อย คนอื่นมีตั้งโอ้ยกูตายรอบที่สองสาเหตุคือเพื่อนโง่จัดเลยช่วยกูแบบ กูเพิ่งขึ้นมา ขึ้นขึ้นมาแล้วต้องกลับมาลงมาอีกรอบโคตรบัดซบเลยอีกแม่ มองกูอีก สวัสดีเพื่อน อย่างน้อยก็มีเพื่อนคนหนึ่ง ไม่รู้คือถ้าผมขึ้นไปแล้วตายอีกรอบคือผมจบเหตุทันที เออแต่เกมนี้เป็นเกมฟรีดีอย่างหนึ่ง อย่างน้อยเขาก็รักคน เพื่อนรู้ไหมเมื่อกี้กูอ๋อได้ขึ้นแล้วสุดท้ายขึ้นมาตายอีกแล้วดีจริงไหม อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมคิดว่าผมก็จะไปช่วยเพื่อนเหมือนกันแต่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะตายเนี่ยมีทั้งหมด หกพันยี่สิบหก ล้านดอล ทำไมวิ่งไม่ได้ เออผมวิ่งไม่ได้ทุกคน กดชิปแล้วนะ นั่นไงกูเห็นกูเห็นความอะไรแล้ว เนี่ยมันวิ่งไม่ได้ เราย่ออยู่ อ๋อกูย่ออยู่ อ๋ออะไรอีกเนี่ยไอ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  เข้าตู้เข้าตู้ เอาเข้าไม่ได้อีกโอ้ยบัดซบ กูเบื่อจริงๆแง่ ไม่ตายตายแล้วไม่กลับมา เออ ดูบอมมี่ดิ โอเคทุกคนผมคิดว่าผมพอแค่นี้รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยเปื้อนแล้วเท่าไหร่รู้สึกแบบเฉยๆอะไรเออ รู้สึกแบบมันก็เปื้อนแหละตอนแรกแต่รู้สึกแบบเกมแม่งกระตุกบ้างแต่นานจะเพราะมันการถ่ายที่ผมผมแหละ ก็นั่นแหละครับก็ถือว่าสนุกไหมสนุกดีนะก็สำหรับนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์แล้วติดตามกันด้วยสำหรับนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคนบาย